พีช พชรชื่นใจกระแสซีรีส์ Mad Unicorn สมกับที่ทุกคนทุ่มเท ยกให้เป็นซีรีส์ไทยที่มาแรง และสร้างปราการอีกครั้งสำหรับสงครามส่งด่วน Mad Unicorn ฝีมือผู้กำกับณัฐพลบุญประกอบที่ถือว่า เป็นผลงานสุดเดือดจนคนดูติด และพูดถึงรีวิวกันจนไถฟีดไปไหนก็เจอคนพูดถึงตลอดล่าสุดได้เจอพีช พชรหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง โดยพีชเผยกับในเอนเตอร์เทนว่ารู้สึกทั้งดีใจ และชื่นใจกับกระแสที่มาแรง และบอกกันปากต่อปาก ซึ่งในระหว่างถ่ายทำเองพีชบอกว่าทุกคนทำงานกันแบบถวายหัวอย่างไอซ์ณัฐรัตน์ที่ทุกคนชื่นชมการถ่ายทำก็ไปกัน100 กว่าโลเคชั่นยอมรับว่า ไม่เคยเจอกองซีรีส์ไหนบ้าระห่ำขนาดนี้ ส่วนหนึ่งที่เรื่องนี้อยากส่งสารถึงคนดูสร้างแรงบันดาลใจแล้วพีชก็บอกว่านี่คือมาตรฐานของการผลิตหนัง และซีรีส์ไทยว่าคนไทยสามารถทำได้ออกมาดีไม่แพ้ใคร และจะเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปอีกรวมทั้งซีรีส์จะมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ถ้าคนดูไม่เปิดใจและกดเข้าไปดู พีช พชรชื่นใจกระแสซีรีส์ Mad Unicorn สมกับที่ทุกคนทุ่มเท